แม่แก้วพูดถึงณเดชน์ครั้งแรก เรียกได้ว่าประวัติความเป็นมาณเดชน์ คุกิมิยะ พระเอกหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย แท้จริงแล้วแม่แก้วสุดารัตน์ คุกิมิยะ เป็นเพียงแม่บุญธรรมของเขา รวมไปถึงคุณพ่อที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆด้วยเช่นกัน ซึ่งณเดชน์เติบโตและอาศัยอยู่ที่ขอนแก่นกับแม่แก้วสุดารัตน์ ชาวอีสานเชื้อสายจีนผู้มีศักดิ์เป็นป้าประกอบธุรกิจส่วนตัว และคุณพ่อบุญธรรมชาวญี่ปุ่นคือ โยชิโอ คุกิมิยะ เป็นวิศวกรไฟฟ้าซึ่งทำงานในกรุงเทพมหานคร ส่วนพ่อแท้ๆเป็นชาวออสเตรเลียและคุณแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของสุดารัตน์ โดยหลังจากโยชิโอและสุดารัตน์รับอุปการะเป็นบุตรธรรม จึงเปลี่ยนเป็นณเดชน์ คุกิมิยะ ถึงแม้โยชิโอจะเป็นพ่อบุญธรรมของณเดชน์ แต่ณเดชน์ก็ไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เพราะโยชิโอไม่เคยสอน เมื่อสนทนากับโยชิโอก็ใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเท่านั้น ทั้งนี้พ่อและแม่ที่แท้จริงของณเดชน์ได้แยกทางกันไปตั้งแต่ณเดชน์ยังเด็กๆ และตนก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย ซึ่งตนสงสัยที่มาที่ไปของตัวเองมาตั้งแต่เรียนอยู่อนุบาลจนกระทั่ง ม.สอง หลังโดนเพื่อนทักว่าทำไมหน้าคล้ายคนญี่ปุ่น ตนจึงมาถามความจริงกับคุณแม่จึงทราบเรื่อง ซึ่งตนก็ยอมรับเรื่องดังกล่าวอีกทั้งยังรักและเคารพพ่อแม่บุญธรรมเหมือนเดิม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ